สวัสดีค่ะสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดหมกปลา หมกปลาแซลมอนค่ะ หมกปลาแซลมอน แบบอีสานค่ะ หมกปลาแซลมอนแบบอีสาน พริกตำแล้วค่ะ พริกแกงตำแล้วค่ะ พริกแกง ใส่ลงไปค่ะกระเทียม หอมหอมตะไคร้ข่าตะไคร้ อันนี้ตำไว้แล้วค่ะอันนี้ข้าวเบียร์ค่ะ ตำเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำแล้วก็เอามาตำค่ะ แถวอีสานเอิ้นข้าวเบียร์ค่ะเนี่ย เอาใส่ค่ะ ใส่นิดนิด ใส่เข้าไปกับพริกค่ะ กระบวยหนึ่งหรือทัพพีหนึ่งเลยค่ะน้ำปลา ใส่ลงไป ค่อยซิมเบิ่ง อันนี้ก็ ทัพพีหนึ่งหรือกระบวยหนึ่งค่ะ ทัพพีหรือกระบวยหนึ่งคนค่ะ คนก่อน เนื้อปลาลงไปค่ะ เนื้อปลาแซลมอนค่ะสิหมก หมกปลาแซลมอน หมกแบบอีสานจ้ะ หมกปลาแซลมอนแบบอีสาน อีสานบ้านค่อย คนค่ะ คนไป ต้นหอม ใบหอมใส่จ้ะ ใบหอม ใส่ ไปโหลด เดี๋ยวมันก็ยุบ หอมป้อมหอมผักชีหอมบัวค่ะ ใส่ ไป กะละมังหนึ่ง กะละมังน้อยหนึ่ง เดี๋ยวก็ยุบดอกค่ะ เดี๋ยวมันจะยุบ คนก่อน คนเข้าไป ผักหรือหนึ่งปลาเนาะเห็นนะ นึ่งผักหรือนึ่งปลาไม่รู้เด้อค่ะเนี่ย ผักอะไร ก็เสียบ ผักใส่เยอะๆค่ะถึงจะอร่อย กับข้าวปลา แตะเบิ่งค่ะ แตะดูสิ น้ำปลาอีกจักหน่อยค่ะ สิแซ่บปะแซ่บครั้งแรกที่หมกปลา หมกปลาแซลมอนค่ะ หมกปลาแซลมอนแบบอีสานครั้งแรกจะขึ้นปลาน้ำจืดบ้านเฮาบ่พูดนะคะ มันจะเหมือนปลาน้ำจืดบ้านเฮาบ่พูดนะคะอันนี้เป็นปลาแซลมอนค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ค่ะมันแซ่บ อยู่นอร์เวย์บ่มีใบตองค่ะ ใส่กระดาษฟอยล์ค่ะห่อ กระดาษฟอยล์ นี่แล้วค่ะ ใส่กระดาษฟอยล์ค่ะ ให้กินไปค่ะดัดแปลงเอาค่ะมันมีใบตอง ใส่กระดาษฟอยล์แล้วค่ะ ผักใส่เยอะๆ ห่อหมกปลาแซลมอนใส่ฟอยล์ค่ะไม่มีใบตอง ใส่ซึ้งหนึ่ง คอยดูตอนต่อไปด้วยค่ะ สิจะหรือหมู จะแซ่บจะอร่อยหรือเปล่านะคะ รอสักหน่อยจะ รออีกนิดประมาณ15 นาทีค่ะ แกะเบิ่งก่อนค่ะ สุกบ่ แกะดูสิว่าสุกไหม หมกปลาแซลมอนสุกแล้วค่ะนี่แล้วค่ะ หมกละอิ่ม หมกหนึ่งกินคนหนึ่ง อาหารเย็นค่ะหลังเลิกงานค่ะมากินข้าวกันค่ะ แซ่บยังไม่ข้าวเหนียวจ้ำเด้ ไม่ได้หนึ่งข้าวเหนียวมานี่ โอเคค่ะขอตัวก่อนนะคะกินข้าวก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าค่ะ กินข้าวเช้าน้ำกันค่ะ หมกปลาค่ะ หมกปลาแซลมอนค่ะเมื่อวานนี้กินตอนเย็น ตอนเช้าก็สิกินก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ คุยค่ะคุย ไม่ต้องกินมื้อค่ะ แซ่บ ปลาแซลมอนแบ่งเพื่อนร่วมงานก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะห่อข้าวเหนียวกับหมกปลาแซลมอนไปให้น้องอ๊อฟค่ะอันนี้ก็ให้เพื่อนร่วมงานค่ะคนละหมกค่ะ ไปค่ะเฮ็ดงานค่ะได้เวลาแล้วค่ะขับรถค่ะ